22 เมษายนผมจำได้แม่น
ครับผม
22 เมษายน 41
41นะโอเค
ครับ
ครับ
ชาวบ้านก็ถามว่าไปทำอะไรมา ผมไปผ่าตัดบายพาสหัวใจ
ใจ
โอ้โหทุกคนก็ตื่นเต้น
ครับ
อยู่ๆก็มีคนมาบอกชื่อก็ได้นะผมยังขอบคุณท่านอยู่เดี๋ยวนี้
ครับครับ
เขาชื่อสุนทรบุปผา
อืม
เป็นเพื่อนเป็นผู้บัญชาการรุ่นเดียวกันนะ
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยนายต้องมากินอาหารเสริมมั่ง
เออ
อยากกินแต่ยาหลวงมาก
ครับครับ
ผมก็เชื่อเขานะครับ
ครับผม
แต่เป็นอาหาร
ทานไหม
เสริมที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
ราคาเมื่อก่อนมันราคาขวดละ800
อืม
ระยะหลังมัน เงินดอลมันขึ้นนะมันขึ้นถึง 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
ซื้อไหวไหม
ผม ก็ หมด กำลังใจนะครับ
แสดงว่าตอนทานก็ โอเค
ทานก็โอเคครับ
เออ
เมื่อหลังจาก นั้นผมก็ กินไม่ไหวก็มาซื้อตัวอื่น
ครับ ครับ
ก็มามีคนแนะนำให้กิน
ครับ
ธัญพืชสกัด
อืม
ตัวนี้แหละที่
ครับครับ
กำลัง
พูดถึงอยู่นี่นะ
พูดถึงอยู่นี่แหละ
ครับ
กินแล้วมันก็รู้สึกว่าดีมาก
เป็นไงบ้าง อา อาการเนี่ยคือตอนเนี้ย โรคหัวใจ เป็นยังไงบ้าง
โรคหัวใจก็ยัง กินยาอยู่นะครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
หมอเขาให้กินตลอดชีวิต
ครับ
เป็น2 เม็ดแค่นั้นนะ
2 เมตรใช่ไหมครับ
แอสไพริน ครับ
โอเคอาการหัวใจเนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้
ไม่มีอะไร ตอนนี้รู้สึกว่า เราสามารถที่จะวิ่งได้นะครับ
วิ่งได้เลยนะ
วิ่งได้ผมก็วิ่ง
โอเค
รอบหมู่บ้านนะ
ครับ
วิ่งทุกวันแต่ว่าเราไม่หักโหมหรอก
อืม
เพราะเราอายุมากแล้วเราไม่หักโหม
ครับ เบาหวานเป็นยังไงบ้าง
เบาหวาน
ที่บอกว่า
ปกติ ตอนนี้ ไปวัด ครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาล
ครับ
110ข้างบนตัวบน 110
110เนี่ยฮะ 110นี่ เรียกว่าปกติมากนะ
ปกติ 70 70 110ก็ปกติเลย
มันยัง สวิงแกว่ง
ไม่
เดิมไหม
ค่อยสวิงนะตอนนี้ไม่สวิงนะผมร
อ๋อู้
สึกมั่นใจว่า
ครับ
มันจะหายนะแต่ว่าเขาบอก
ครับ
หมอเขาบอกว่า อย่าประมาท
โอเค ความรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนที่กินอะไรธัญพืชเนี่ย
กินยา
นานเท่าไหร่
ธัญพืช ผมกินมาปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ตัวนี้กินมาปีหนึ่งแล้วครับ
โอเคครับวันนี้คุณลุงก็สบายสบายใจแล้วนะ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าคนไทยปัจจุบันนี้ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างไรบ้างที่ทำให้ สุขภาพแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ
ต้องใช้คำว่าอย่างเร่งด่วน
โอ้โหอย่างรวดเร็วเร่งด่วน
อย่างเร่งด่วนเพราะว่าวันนี้พฤติกรรมการบริโภคของคนไทยเปลี่ยนไป
อืม
เราไปตามเอาค่านิยมของคนอื่นมาซะหมดเลย
ครับ
อืม
และวันนี้สุดท้ายแล้วก็ หวานหวานมันมันนำเลย
อืม
อืม
ทำไมเราไปเลียนแบบเขาเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเป็นเมืองหนาว
อื
ซะส่วนใหญ่
ม
ครับ
เขาก็ทานสะสมไขมันเข้าไปเรื่อย
อืม
แล้วอาหารแต่ละอย่าง เขาก็มันๆทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วเราไปทานตามเขา
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรื่องแรกเลยเรื่องของวินัยในการบริโภคแล้วล่ะ
ครับ
นะครับถ้าเกิดคนไทยไม่มีวินัยในการบริโภค ทานตามใจ ปากก็จะป่วยอย่างที่เห็น
อืม
หาเงินมาได้ทั้งหมดก็ รักษาโรคหมดเลย
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเราไม่ถึงขั้นทำให้คุณหมอตกงานหรอกนะครับเพียงแต่ว่า เราอยากจะบอกว่าคุณหมอเองก็แนะนำเหมือนกันแต่ว่า สุดท้ายก็ไม่ยอมไปดูแลตัวเอง
ครับ
นะครับอยากจะบอกให้คนไทยนั้นหันกลับมาดูแลตัวเองหน่อยคือทานอาหารปกติ ให้ครบ5หมู่ซะ
ครับ
หรือไม่ก็ใกล้เคียงซะ
ครับ
แล้วก็ออกกำลังกายบ้าง
อืม
ออกกำลังกายเพื่ออะไรหนึ่งทำให้เซลล์แข็งแรง สอง ไอ้เผาผลาญอาหารที่กินเข้าไปเกินๆนั่นแหละครับเอาออกไปบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ วินัยในการบริโภคแล้วก็ออกกำลังกายนั่นเอง
อืม โอเคครับ
อันนี้หลักๆสองอย่างที่สำคัญ
ใช่ แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับธัญพืชนะครับจากอาจารย์ศุภวุฒิ
ค่ะ
ไปมากเลยครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
พี่นัทคะ
ครับ
วันนี้วีได้สัจธรรมของชีวิตมาหนึ่งข้อเลย
ว่าอะไรบ้าง
อย่าทานยาเป็นอาหารให้ทานอาหารเป็นยา
โอ้ โห
เด็ดปะ
วาทะเด็ดประจำวันเลยฮะเจ้าฮะ ครับเอาของพี่เลยกัน ตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่ภูมิใจในความเป็นคนไทยอย่างมาก
ค่ะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับ ที่ว่าเมล็ดพันธุ์ของไทยนะครับลงมาในดินไทยนะ ขึ้นมา เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ประเทศมากๆ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วบ้านเรานะคะ มีธัญพืชหลากหลายชนิด
ใช่ครับ
ที่อื่นนี่ยังไม่สามารถปลูกได้เยอะเท่าบ้านเรานะ
ใช่ครับ ตอนนี้ประเทศไทยนะครับส่งข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับตอนนี้กำลังจะส่งธัญพืช
ค่ะ
ไทยนะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกเช่นกันครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ครับ
เวลาวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ
ครับผม
มีเรื่องจะฝากไหม
ครับมี
ของร้อนร้อน
ครับมี ครับ
หนังสือร้อนๆของเรา
หนังสือเล่มใหม่ครับชื่อว่าคนไทยต้องไม่ป่วยครับน้องวิ
ใช่แล้วค่ะ ประเทศอื่นนะคะใครจะป่วยเราไม่รู้แต่ประเทศไทยนะคะคนไทยต้องไม่ป่วยค่ะ
อืม ครับ ถูกต้องนะครับผมแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอฝากอีก2เรื่องนะคือ
คือ สามารถติดต่อเราได้ทาง2ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Facebook หรือว่า
อืม
ทาง YouTube นะคะเข้าไปที่
ครับ
YouTube เพื่อ
ดูรายการย้อนหลังครับ
แล้วก็เข้าไปที่ Facebook นะคะไปดูรูปสวยๆของเราได้นะคะพวกเราอยากจะอวดมากๆเลยค่ะ
ครับ จริงครับ
วันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แต่ท้ายรายการมีอะไรเด็ดๆด้วยห้ามพลาดเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวัยทองครับน้องวีครับ
ธรรมชาติของผู้ชายเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอยู่แล้ว สังเกตได้ก็คือหนึ่ง ผมเริ่มร่วงเยอะมากขึ้น ผมงอก ลงพุง ฮอร์โมนเนี่ยมันเกี่ยวกับการเจริญเติบโตในร่างกายถ้าเกิดว่าพอถึงวัยทองก็คือหมายถึงว่าเริ่มเสื่อม เขาเรียกว่าแก่นั่นเอง
ปัญหาวัยทองเนี่ยหลักๆแล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะมองไปถึงเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเสื่อม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีปัญหาไหมครับ
มีครับ มันรู้สึกมันเพลียมันล้าแล้วมันจะ ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อย
ครับปัสสาวะบ่อยแล้วปัสสาวะไม่สุด ก็เคยถามหมอหมอว่าต้องไปตรวจดู
ครับ
แล้วก็มันมีอาการร้อนวูบวาบ
ปัญหาอะไรเกิดบ้าง
นี่แหละปัญหาครอบครัวครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น